ใจ
ขอไข่อยู่ใน
เจ้า
ขอขวดของ
อี ยาว
คอควายเข้า
ยา
คอคน
อุทา
คอระฆัง
อุทา
งองู
นู
ใจ
ทา
งองู
นูนู
ใจ
ไอ
กล้า
ตา
จอจาน
ตาตา
ใช้ดี
ตาอี
ชอชิงตี
ยา
ชอช้าง
อี
วิ่งหนี จอโซ่ล่าม
ยี
จอกระเชอคู่
ยียา
ยอผู้หญิงโส
ฮา
ดอชฎา
อีทา
ตอประตักหุน
ทา
หอสันฐานเข้ามา
อี ยา
เอานางบุญโทหน้า
เท้า
ทอผู้เฒ่าเดิน
เท้า
นอเนนไม่ นุนุดนอเนนไม่